สวย
เราแล้วแหละ
อาจจะบักกุย
โชคดี
พักหน่อย
โอ้วันนี้นะครับวัดติดวัดท่าใหญ่หนีตีไปแล้วนะครับ โอ้ยลูกบินไปแล้วครับโอ้ย
ท่าใหญ่หนี
กำลัง
ท่าใหญ่หนีมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ ว้านั่นแหละ
เยี่ยม มันต้องวันนี้แหละหมอ
สวยมาไปตีกับกู
รอ
โอ้โห
ถ้าโฮเลี้ยงเย็นนะ ถ้ามึงโฮเลี้ยงเย็นนะ
รอ
สวยว่ะสวยสัสสวยสัสสวยสัส
โอ้โหเยี่ยมครับลูกพี่
สวย ดอครับ อยากได้มุดฝ่าว่ะนะครับ ตรงนู้นมีน้ำที่ระยะ 180 หลา สวยสวยมากสวยมาก
You can save 50 pound per person.
เลยเชื่อกู
เล็งไหนนะ
เล็งถนนทางซ้ายเลยแล้วเดี๋ยวมันจะเลี้ยวเข้ามาให้
โอเค
แง่งเล็งตรงนั้นเลย แล้วก็ไม่
เออ
เลยบันนานเลยหมอ
ไปผ่อนไหม
โอเค สวยค่ะ
เดือนนึงก็3,000อุ้ยโดน
สวยว่ะ มักไม่ลง
What was favorite half success proof สับเสียบรอจอยกระหม่อมเปียมเปรยอัมเตรียกามตรบโดยมังสีโสสาสีหลาคือสาชื่อหนาคำสมิดาอมปั๊บตาเอาตับแต่ใบอยู่
มักไม่ลง
เปลี่ยนดีเลย
โอ้ฮันนะ
เปลี่ยน
ใต้เลยขอใต้เลย
ลุงนี่ครับดุกดังหัวจนนะครับ มาพบกับพี่น้องแล้ววันนี้นะครับ จากลุ่มน้ำปากนั่งคนก้อนลูกเบ้าเราเองครับน้องนี้น้องแจ้มครับลูกหลานเจือมเล็กกลางลง
โบกมือแฟนๆที่โบกมือแฟนๆ1 เมตร อุ้ยสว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 ย
เอาจะมากือ
โอ้ โอ้ โอ้ย
ข่าวสวยมาก เสียงดี
โอเค โอ้ขึ้นไปนู่นเลย ชนธงลงอุ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
ชัยภูมิไม่ดีศรีสะเกษดีกว่า
คือจริงๆงั้นเขา
โอ้ สวย สวยสัตว์
พบกับพี่บ่าวคนนครนะครับกำลังตีออฟ1 2 3 3เปียะไป ลิงพระบนเขาของเลย1 2 3พี่เขาแกงก็แล้วตีหนึ่ง หนึ่งสองพี่เข้าแมงกันแล้วค่ะแมงรถเครื่องทุกคนเห็นรถเครื่องไหมจ้าที่ทำมา หนึ่งสองสาม หวางก้าวเออ
เรียกว่ารถเครื่องตายรถเครื่องตายเด็กร้องไห้ระงม
มันไปไหนวะ
ลงแล้ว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 
นะอันนี้กลยุทธ์ยังไงครับตรงนี้กลยุทธ์ยังไง
เล่นในไกลธง
ในไกลธงหมดไปได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวก้าวหันมาดิทำเก๊กหน่อยทำเก๊กหน่อย
ลองไปทำดูนะครับ
ร่อยเยอะร้านนี้ ร่อยไหมครับ
ร่อยมากๆครับผม
เอา
แจม
ครับผมได้ครับ
หัวเราหัวเรานี่